ถามความรับผิดชอบของกกต.ว่าในส่วนนี้กกต.จะต้องมีความรับผิดชอบ คืนสิทธิ์ในการเป็นสสให้กับสสสุรพลเกียรติชัยกร
เมื่อศาลฎีกาสูงสุดวินิจฉัยอย่างนี้กกต.ยังบอกว่าแอนอกว่าตัวเองถูกต้องไม่น่าจะชอบ นะครับผมเสนอให้กกต.ทั้ง7ท่านนี่ลาออก
ประเด็นสำคัญในคดีนี้คือต้นคดีเนี่ย นะ ศาลพิพากษาว่าชนะเมื่อชนะเสร็จเรียบร้อยฮะซึ่งเป็นคดีแรกที่เพื่อไทยชนะ นะครับแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือความยุติธรรมของศาลเนี่ยศาลไม่ได้ไม่มีความยุติธรรมไม่ได้แบบเฮ้ยฝั่งทักษิณชนะไอ้แพ้เสมอไปหรือชนะเสมอไป นะครับในขณะเดียวกันล่าสุดคดีของ ม็อบ นะที่ละเมิดพรกฉุกเฉินผมก็เห็นคดีหนึ่งก็ยกฟ้อง นะฮะนี่ก็เป็นความยุติธรรม ของกระบวนการกฎหมายของประเทศไทยมีแพ้มีชนะยึดหลักเจตนา นะฮะเป็นสำคัญ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจก็คือคดีประวัติศาสตร์ นะที่ปรากฏว่า สุรพลเกียรติชัยยากร ซึ่งเป็นสสเขต8จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งโดนใบส้ม จัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ ขึ้นสู่ศาล แล้วก็พอจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ นะก็มีการก้าวไกลก็มีการตอนนั้นก็พรรคอนาคตใหม่ มีการส่งคนของตัวเองลงแล้วก็ชนะการเลือกตั้ง นะครับชนะการเลือกตั้งก็เป็นคนใหม่ขึ้นมา ต่อมานะครับศาล ก็พิพากษาเป็นคดีประวัติศาสตร์ที่เพื่อไทย ชนะการเลือกตั้งเกิดขึ้น นะครับ ต่อมาเนี่ย สุรพลเกียรติชัยยากรก็มีการแถลงข่าว ต่อสื่อมวลชนนะครับว่าเขาชนะคดีแล้วคดีเป็นที่สิ้นสุดแล้ว นะครับว่าเขาไม่ผิด เรื่องของการที่เอาซอง นะครับไป ให้กับพระ นะฮะไปทำบุญให้กับพระจนโดนใบส้มเนี่ยเขาไม่ผิดเขาจะฟ้องร้องกกต.นะครับ เป็นเงิน70ล้านบาท นะครับ ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าตกลงจะมีการคืนตำแหน่งไหมนะซึ่งปัจจุบันเนี่ยสส ที่ชนะการเลือกตั้งนะที่เคยอยู่พรรคอนาคตใหม่อนาคตใหม่โดนยุบเขาก็อยู่ภูมิใจไทย ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยพลตำรวจเอกจรุงวิทย์กุมมาเลขาธิการกรรมการเลือกตั้งเปิดเผยว่า นะครับได้รายงานให้7กกต.ทราบแล้วถึงคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกเลือกตั้งยกคำร้องกรณีที่กกต.ให้ใบส้ม หรือถอนสิทธิการเลือกตั้งสุรพลเกียรติชัยยากรอดีตผู้สมัครสสเชียงใหม่เขต8พรรคเพื่อไทยและนายสุรพลก็เตรียมจะ เรียกร้องค่าเสียหายจากกกต. 70 ล้านบาท ซึ่งเป็นสิทธิ ของนายสุรพลที่จะฟ้องร้องพร้อมชี้แจงว่าตามรัฐธรรมนูญมาตรา 225 วรรค 2 ที่กำหนดให้มีการวินิจฉัยของกกต.ก่อนการประกาศผล ให้ถือว่าเป็นสิ้นสุดนั้น ในส่วนของกกต.ถือว่าสิ้นสุดแล้วนะสถานะสสคงจะไม่มีการคืนให้นะนี่ก็เป็นคำตอบก่อนหน้านี้รองเลขาธิการก็เลี่ยงตอบไม่รู้ทำไงสุดท้ายก็เลขาธิการก็ มาตอบ นะครับแล้วก็มีคลิปวิดีโอซึ่งเข้าไปแถลงนะครับที่ รัฐสภา นะครับเรื่องของ การที่จะฟ้องร้องเกิดขึ้น
กับสสสุรพลเกียรติชัยกร ซึ่งเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้ง ในการกระทำ ด้วยความสุจริตในครั้งนี้ ถามความรับผิดชอบของกกต.ว่าในส่วนนี้กกต.จะต้องมีความรับผิดชอบ คืนสิทธิ์ในการเป็นสสให้กับสสสุรพลเกียรติชัยกร เมื่อศาลฎีกายกคำร้องไม่มีความผิด เพราะฉะนั้นใบส้มที่ให้เมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2562 จึงเป็นโมฆะ นั่นหมายความว่า คะแนน 52,165 คะแนน ที่ประชาชน ได้ทุ่มเทคะแนนให้ด้วยความบริสุทธิ์ เป็นคะแนนแห่งชัยชนะ จึงขอถามทางกกต.ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบในความเสียหายที่เกิดขึ้น ทั้งชื่อเสียงเกียรติยศ และประชาชนที่รับความผิดหวัง 1 ปี 5 เดือน 5 วัน ที่ ไม่ได้เข้าสภาแต่ก็ยังทำหน้าที่เป็นสสจิตอาสาดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนในนามของพรรคเพื่อไทย เพราะฉะนั้น วันนี้จึงขอแถลงให้สื่อมวลชนทุกท่านได้รับทราบ ส่วนประเด็นของกฎหมายก็จะให้ทีมทนายเป็นผู้แถลงต่อในโอกาสต่อไป
เมื่อศาลฎีกาสูงสุดวินิจฉัยอย่างนี้กกต.ยังบอกว่าแอนอกว่าตัวเองถูกต้องไม่น่าจะชอบ นะครับผมเสนอให้กกต.ทั้ง7ท่านนี่ลาออก เพราะวินิจฉัยเรื่องนี้ผิดพลาดกระทบต่อ เรื่องต่างๆมากมายทั้งเลือกตั้งซ่อม มีพรรคอนาคตใหม่มาเลือกตั้งซ่อมพออนาคตใหม่ได้ก็ไป แทนที่อนาคตใหม่จะได้ก็ เป็นภูมิใจไทยได้ มันมีผลกระทบมากมายครับ และวินิจฉัยเรื่องการกู้เงินนี่ก็แตกต่างอย่างสิ้นเชิง กับพรรคอนาคตใหม่และอีก31พรรค ผมว่าทั้ง7คนเนี่ยไม่สมควรจะอยู่ในฐานะเป็นกกต.อีกต่อไปให้ความเป็นธรรมในการเลือกตั้งจะพึงมีหรือมีในอนาคตต่อไป
ซึ่งในเชิงปรากฏการณ์ นะครับเราคงเห็นว่า นะครับ พอชนะคดีก็มาแถลงที่สภา ก็ให้สสพาเข้าไปในสภาแถลงบอกว่าเขาชนะแล้วเขาจะฟ้องกกต.เรียกร้อง70ล้านบาท กกต.กระทำความผิดจะดำเนินคดีกับกกต.ด้วยตามมาตรา157ประเด็นที่สำคัญก็คือว่า ตกลงจะดำเนินคดีกับกกต.ได้ไหม กกต.มีความผิดตามมาตรา157ไหม นะครับ ในเรื่องของข้อกฎหมายก่อน นะครับ ประการแรกดำเนินคดีกับกกต.ได้แต่กกต.รอดเพราะไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับศาลจะดูที่เจตนา นะครับแต่ประเด็นคือศาลมีความคิดเห็นแตกต่างจากกกต.เพราะในการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยในสมัยอดีตเนี่ยเวลาจะทำอะไรเนี่ยการตัดสิทธิ์ไม่ตัดสิทธิ์เนี่ย จะต้องส่งไปให้ศาลตัดสิทธิ์แต่ตอนหลังในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 ให้กกต.มีอำนาจเด็ดขาดไปเลยแต่ศาลสามารถที่จะค้านได้นั่นหมายความว่าศาลสามารถค้านอำนาจของคณะกรรมการการเลือกตั้งได้แต่ นะครับในคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยมีใครเป็นส่วนใหญ่ส่วนมากก็เป็นอดีตตุลาการหรืออดีตศาลนั่นเอง นะครับอันนี้ต้องเข้าใจหลักก่อนนะ การค้านอำนาจ นะครับของกกต.กับศาลนั้นดีไหมดีมันเห็นถึงความยุติธรรม นะครับแต่เมื่อกกต.ตัดสินกกต.เป็นองค์กรอิสระไหมเป็นองค์กรอิสระศาลเป็นองค์กรอิสระไหมเป็นองค์กรอิสระ แต่เมื่อมีการคานอำนาจกันเกิดขึ้นมันให้เกิดสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าความยุติธรรม นะครับเพื่อไทยก็จำเป็นชนะได้ไม่ได้หมายความว่าเพื่อไทยจะแพ้ตลอดไป นะครับคดีนี้จบหรือยัง นะบอกว่าคดีสิ้นสุดแล้วนะฮะ ตามหลักเนี่ยนะมันต้องยื่นอุทธรณ์ต้องดูว่ากกต.เขายื่นอุทธรณ์หรือเปล่าแต่การเอาผิดกับกกต.ได้ไหมเอาได้เรียกร้องค่าเสียหายได้ ก็ต้องฟ้องทางแพ่ง นะครับต่อรายบุคคลหรือว่าต่อคณะกรรมการมวลรวมก็ต้องเป็นมติของกกต.ก็ต้องฟ้องที่กกต.กกต.ก็ต้องจ่ายค่าเสียหายถ้าศาลพิพากษาอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น นะครับเพราะว่าการเลือกตั้ง นะครับสสเนี่ยเขามีผล ออกมาว่าสสต้องใช้เงินเท่าไหร่เขาตัดสิทธิ์การเลือกตั้งใช้เงินไม่เกิน 1,500,000 บาทนะสุรพลร้อง70 ล้านก็ต้องเอาหลักฐานมาดูว่าเสียหายเท่าไหร่ไปยื่นต่อศาลเรียกร้องความเสียหาย ซึ่งกกต.ก็จะพิจารณาจ่ายแต่ประเด็นสำคัญในคดีนี้คือต้นคดีเนี่ย นะ ศาลพิพากษาว่าชนะเมื่อชนะเสร็จเรียบร้อยฮะซึ่งเป็นคดีแรกที่เพื่อไทยชนะ นะครับแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือความยุติธรรมของศาลเนี่ยศาลไม่ได้ไม่มีความยุติธรรมไม่ได้แบบไอ้ฝั่งทักษิณชนะไอ้แพ้เสมอไปหรือชนะเสมอไป นะครับในขณะเดียวกันล่าสุดคดีของ ม็อบ นะที่ละเมิดพรกฉุกเฉินผมก็เห็นคดีหนึ่งก็ยกฟ้อง นะฮะนี่ก็เป็นความยุติธรรม ของกระบวนการกฎหมายของประเทศไทยมีแพ้มีชนะยึดหลักเจตนา นะฮะเป็นสำคัญนะหรือการกระทำทางพุทธศาสนาก็เรียกว่ากรรมมันเกิดจากการกระทำดูที่การกระทำเป็นสำคัญ คดีนี้เป็นคดีประวัติศาสตร์ไหมใช่มันเป็นคดีแรก นะครับส่วนประเด็นที่ว่าต้องดำเนินการยังไงประเด็นหลักก็คือว่า กกต.มีอำนาจไม่มีอำนาจ มันอยู่ที่ดุลพินิจของกกต.เลยเมื่อกกต.มีอำนาจนั่นหมายว่ากกต.มีอำนาจในการตัดสิทธิสุรพลเกียรติชัยยากรนะผมรู้จักไหมรู้จักเฮียเสงรู้จักกันดีเลยรู้จักกับพ่อผมดีในสมัยก่อนแหละ นะกกต.ตัดสิทธิ์ปุ๊บ นะครับสิ่งที่ตามมาก็คือว่าเขาเสียมันก็ต้องไปฟ้องร้องอยู่ที่ศาลพิจารณาว่าศาลจะให้เท่าไหร่ นะครับจ่ายค่าเสียหายเท่าไหร่ก็ต้องเอาหลักฐานไปแสดง นะครับส่วนตำแหน่ง นะฮะ ที่จะบอกว่าอ้าวไปเลือกสสคนใหม่ไปแล้วเขาถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วเขาเสียหายครั้นี้ว่าจะควรรับรองเขาก็ไม่ได้มีการรับรองเนี่ยเขาเสียสิทธิ์ใช่ไหมเนี่ย พอสสคนใหม่ไปแล้วจะไปยกเลิกสสคนใหม่ให้สุรพลเข้าไปก็ไม่ได้อีก นะมันคนละส่วนกันในกฎหมายก็มีชั้นชั้นชั้นกันมันก็น่าสนใจนะ คดีนี้เป็นคดีประวัติศาสตร์นะครับมีคนเรียกร้องว่าแบบนี้ก็ต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนี่รัฐธรรมนูญทำแบบนี้ไม่ถูกนี่นะคนของเพื่อไทยต้องได้รับตำแหน่งดีนะ ก็ผมเรียนย้ำว่าไม่ต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญหลักมันมีอยู่แล้ว นะครับก็เขียนไว้ป้องกันกันเดียวกันต้องดู ว่าคณะกรรมการเลือกตั้งเนี่ยเขาจะยื่นอุทธรณ์ภายใน30วันหรือเปล่าและคดีนี้ในศาลชั้นนี้เนี่ย สามารถทำการยื่นอุทธรณ์ได้ไหม นะครับโดยปกติมันจะยื่นอุทธรณ์ได้ต้องยื่นภายใน30วัน นะครับนี่คือเรื่องของการเมืองนะ แต่ในระหว่างนี้อย่างที่เราเห็นเชิงปรากฏการณ์เราเห็นการกราบพระบาท เราเห็นเพื่อไทยเนี่ย ปรับกำลัง นะครับในพรรคเขาเจ๊หน่อยลาออกเราเห็นในฝั่งเพื่อไทยเนี่ย ชนะ คดี นะโดยคดีของเฮียเส่งเนี่ยสุรพลเกียรติชัยยากรขึ้นมานั่นหมายความว่าศาลมีความยุติธรรมทุกอย่างมีความยุติธรรม นะครับที่มีการกล่าวหาว่าไม่มีความยุติธรรมโน่นนี่นั่นก็ไม่จริง ไม่จริง นะครับเรื่องนี้จบหรือยังยังไม่จบนะครับยังไม่จบนะยังต้องมีภาคต่อให้ดูกันนะว่าเกมเนี้ย นะครับหลังจากที่เฮียเส่งหรือสุรพลเกียรติชัยยากรไปฟ้องต่อศาลแล้ว ศาลจะพิพากษาอย่างไร และก่อนหน้านั้นจะต้องไปดูอีกว่าคณะกรรมการเลือกตั้งจะยื่นอุทธรณ์ ในคดีนี้หรือไม่และผลคดีของการอุทธรณ์จะเป็นอย่างไร นะครับดูการเมืองใจเย็นๆนะมันยังไม่สุด มันเป็นสิ่งใหม่ที่คนไม่เห็นก็ต้องตกใจมันยังไงวะไปทางไหน นะครับแต่เรียนว่าการที่จะไปคืนตำแหน่งสส นะหลังจากที่โดนใบส้มเนี่ยเป็นไปไม่ได้ นะมีคนบอกว่าโอ้ยตายแล้ว นะฮะชื่อนะผมจำชื่อไม่ได้นะที่อยู่ พรรค ภูมิใจไทยปัจจุบันเนี่ยคนเชียงใหม่เนี่ยเป็นแม่บ้านที่ไปลงพรรคอนาคตใหม่แล้วชนะผลการเลือกตั้ง ผมก็จะได้กลับมาโอ้ยไม่ได้กลับหรอกสรุปไม่ได้ สุรพลไม่ได้กลับมานะเขาก็ยัง เป็นสส เชียงใหม่ ต่อไปจะฟ้องปปชปปช นะฮะแล้วก็ชื่ออะไรนะฮะ ศรีนวลพี่ศรีนวล ซึ่งเป็นแม่บ้านเป็น ประธานแม่บ้านเนี่ย นะ ในเขต8ในเขตอำเภอจอมทองเนี่ย เขาจะ พ้นจากตำแหน่งหรือเปล่าสรุปว่าเขาไม่พ้นจากตำแหน่ง ก็ยังได้เป็นอยู่ การเมืองมันสลับซับซ้อนนะ ที่ผมรู้จัก คนเหล่านี้ดีพี่ศรีนวลก็ไม่รู้จักผมหรอกผมรู้จักเขา นะแต่เฮียเสงเนี่ยรู้จักกับผมดี พอรู้จักกันโอ้หลายสิบปีแล้วเฮียเสง นะครับเฮียเสงก็สู้ทางการเมืองอยู่เขต8มานานนะตั้งแต่หนุ่มๆตอนนี้อายุก็เยอะแล้วก็มีเขาพี่น้องสุรพลเกียรติชัยยากร แล้วก็มี น้องชายให้อีกคนหนึ่ง นะ สุรพล เกียรติชัยยากรเฮียเสง แล้วก็มีน้องชายก็อีกคนหนึ่งที่ลงนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเคยเป็นสวมาก่อน ก็อยู่ในเขต8เป็นส่วนใหญ่ นะครับนี่คือเรื่องของประวัติศาสตร์ทางการเมืองคดีทางการเมืองนะครับที่จบหรือยังยังไม่จบ ยังจะต้องรอทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นกกต.จะยื่นอุทธรณ์ไหม คดีนี้ยื่นอุทธรณ์ได้หรือเปล่า นะครับ ประการต่อไปคือถ้าฟ้องกกต.ศาลจะพิจารณาอย่างไรคือศาลอาญาทุจริตเนี่ย หรือศาลแพ่งเนี่ยจะพิจารณาอย่างไร จะให้ค่าเสียหายกับสุรพลเกียรติชัยยากรเท่าไหร่ และกกต.จะมีความผิดไหมฟันธงก็เลยกกต.ไม่มีความผิดเพราะว่ามันในรัฐธรรมนูญเขียนชัดเป็นอำนาจของคณะกรรมการการเลือกตั้ง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
จงจดจำคำพ่อสอนไว้ จดจำให้ขึ้นใจคนไทยทุกคน จดจำไว้แล้วนำไปปฏิบัติตน แนะนำคน ให้ปฏิบัติตาม พ่อสอนว่าให้ทำตน เป็นคนดี ให้รู้รัก สามัคคีทั่วเขตคาม ซื่อสัตย์สุจริต ไม่คิดตำช้าเลวทราม ทำเพื่อชาวสยามไม่ใช่ทำเพื่อตนเอง คนไทยช่วยกันดูแลชาติบ้านเมือง ให้รุ่งเรืองมีคนดีปกครอง ไม่ให้คนไม่ดียิ่งพยอง เข้ามาปกครอง ชาติบ้านเมือง คนไทยที่ดีต้องร่วมมือร่วมใจกัน ต่อต้านกีดกัน คนไม่ดีทุกเรื่อง ไม่ให้เข้ามายุ่ง กับชาติบ้านเมือง ชาติไทยจะได้รุ่งเรืองดังพ่อตั้งใจ คนไทยช่วยกันดูแลชาติบ้านเมือง ให้รุ่งเรืองมีคนดีปกครอง ไม่ให้คนไม่ดียิ่งพยอง เข้ามาปกครอง ชาติบ้านเมือง คนไทยที่ดีต้องร่วมมือร่วมใจกัน ต่อต้านกีดกัน คนไม่ดีทุกเรื่อง ไม่ให้เข้ามายุ่ง กับชาติบ้านเมือง ชาติไทยจะได้รุ่งเรืองดังพ่อตั้งใจ ชาติไทยจะได้รุ่งเรือง ดังพ่อตั้งใจ